เดียกับคุณแม่เนาะครับอันนี้ของพี่ชายครับตลาดต้นมะเกลือเนาะ <c oughs> อ๋อแม่แม่ทำงานอยู่ตรงนั้นแล้วก็เขามาขายก็กำลังนั่งพักผ่อนอยู่นั่งพกักผ่อนเมื่งว่านเขาเอามาขายอซอยจะรีข่อยนีย้เออข้าซอยไปหนึ่งหรือเปล่า มันกระจี๋วหมามันเป็นสองใบมันก็เลยว่าเอาเมดนี่แหละอะไรสิแล้วมันที่นึงเจ้ามันเนี่ยยายซีท่าหมดจ้างใบอะค่ะสองใบไม่ครับคือแค่สองใบคนที่มาขายเขาบอกว่าจะเอามันสิบสองล้านมาให้เจ้าขอ,องก็เลยว่าเออเอาสีซอยดอกใบนึงครับมันกระจี๋วหมามันเป็นสองใบเจ้าของก็เลยว่าจะเอาใบเดียวว่าคนกระจี๋วไงล่ะจะเอาไปอยู่เงินวะคนก็เลยเอาไปจุกเงินว่าสองร้อยครับทำไมถึงได้เลขนั้นนะครับไอ้ที่ถูกรางวัลก็แม่ครับ ไม่รู้เหมือนกันมันหยิบเอาเองเลยใช่ไหมเขาหยิบให้เขาหยิบให้เป็นผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงอ๋อผู้หญิงเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่เขาเขาหยิบให้จ้าแม่ก็เลยได้มาตัวนี้ได้ซื้อมาสองใบเลยที่แรกเขาจะเอาใบเดียวแต่ว่ามันได้จีบแล้วเอาไปสองใบเลยครับเขามาขายให้เมื่อไหร่ครับแม่ครับจำไม่ได้สามสี่วันแล้วสามสี่วันเลยทำไม่ล้วก็ไปนึกว่าถือกอดพวุงนี้มันพูดว่าหกสามหกสามเยของว่าโอ๊ยถึงสองโต๊ะก็ถือกอกเก็ไม่ได้ตัว ับวันนี้ลูกก็ไปตรวจเมื่อกี้เรื่องหองครับให้ให้ใครไปตรวจก็แม่ครับลูกสบายอ๋อก็นี่แม่ยังจะไปทํางานหมนเดิมไหมพึดว่าสิออกเพราะนเหนื่อยล่ะมาเลี้ยงหลานนะแม่เนาะนี่เลี้ยงหลานนี่ทั้งลูกชายต่างๆนด้ไหมเนาะทั้งเพื่อนที่เทศบาลเขาว่ายังไงบ้างก็แม่ครับก็ยินดีเขาก็บ่ไหวยังไงออกเลยเนาะ แต่ว่าห้องมันกับมื่อยนะเขามาครับแม่แม่ทำงานกวดชนุ่มนากี่ปีแล้วก็แม่ครับอุ้ยหลายปีประมาณสี่สิบสี่สิบกว่าเนี่ยสี่สิบกว่าปีนะแม่เนาะ